โดยที่เข้าไปในแอป True iService นะครับ จากนั้นก็เลือกเมนูตรงซื้อแพ็กเกจเสริม แล้วก็เลื่อนสไลด์ไปทางขวา แล้วก็เลือก Roaming เข้ามาที่หน้าต่างนี้ ในช่องใส่ชื่อประเทศ ให้ใส่เป็นชื่อประเทศที่ต้องการนะครับ ในส่วนนี้ผมใส่เป็นประเทศจีน จากนั้นก็จะมีเมนูแพ็กเกจให้เราเลือกนะครับต่างๆ ซึ่งในที่นี้เราเดินทางไปจีนประมาณ หก วัน ผมก็ได้เลือกแพ็กเกจ Travel Asia เจ็ด จิก สิบ วันฟรีอีก สาม จิกนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอมาถึงหน้าตานี้ หน้าต่างนี้ก็จะมีในส่วนมันก็จะคำนวณในส่วนของ แวต มาด้วยนะครับ รวมแล้วก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบหก บาทกว่าๆ แล้วก็จะไปหน้าต่อไปเพื่อที่จะให้เรากำหนดว่าจะเริ่มเปิด โรมมิ่ง ในช่วงวันไหนนะครับ อันนี้เราก็สามารถจะเลือกกำหนดเวลาได้ว่าจะเปิดช่วงวันไหน เวลาไหนนะครับ แล้วก็ใส่วันแล้วก็เวลาเข้าไป จากนั้นก็ให้กดยืนยัน แล้วก็กดถัดไปเมื่อเรากดถัดไปแล้วก็จะมาหน้านี้เพื่อที่จะให้เรายืนยันการจ่ายเงินในกรณีของผม ผมให้เรียกเก็บจากบิลรายเดือนนะครับ เพราะว่าเป็นรายเดือน เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาตั้งค่าโรมมิ่งของเรานะครับ โดยไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปเปิดโรมมิ่ง เลือกเปิดโรมมิ่งครับ แล้วก็ back กลับไป มาที่ Network Selection นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษเรา มันจะขึ้นออโต้อยู่ ให้เราทำการปิด ทำการปิดนะครับ ในกรณีที่เราจะเปิดใช้ในต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะเลือกเครือข่ายเอง หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นชื่อเครือข่ายขึ้นมาให้เรา แล้วก็เมื่อเราไปอยู่ต่างประเทศนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งได้เลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายมือถือของเราได้แล้วนะครับ ใครไปเที่ยวประเทศไหนก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ Enjoy ครับ สวัสดีครับ